สวัสดีค่ะ ก็อยู่กับปังคุงนะคะ อี พี นี้ อี พี ที่สามสิบเก้าแล้วเนาะใช่ไหม ค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่วัดเกิดการอุดม
ค่ะมางานกฐินนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน
นี่ยอด ยอดกฐินยังยังไม่เป็นทางการแต่มี
เลขอะไร
หนึ่งล้านแปดแสนแล้วก็น่าจะยังมีอีก
วันนี้เพื่อนสวยมากนะคะ อันนี้เดี๋ยวเอาลงคลิปตอนนี้อยู่ที่วัดเกิดการอุดมนะคะ ปังคุงก็พามาขอเลขโชคลาภที่นี่มีไอ้ไข่ด้วยนะ ใช่ไหม เดี๋ยวเรามาทำบุญนะคะกฐินใช่ไหมคะ อ่า นี่ ปังคุงก็ควักกระเป๋าเงินออกมาแล้วนะคะ ไม่มีเงินเลย <laughs> ไม่ใช่นะคะ
เลขอะไรอ่ะเลขอะไรอ่ะ
อ่ะนี่สะบัดกัน
ดูเลขท้ายหน่อยสิ ปังคุง
ห้าแปดเก้า
แปดเก้าเลขดัง
เลขดังใช่ไหมอันนี้หยิบแบบไม่ได้ตั้งใจเลย เดี๋ยวจะต้องหา
เลขดังเลขเด่น
อ่าเดี๋ยว
อันนี้ของจริง
จริงปะ
จริงเลขดังจริง
นี่นะคะ
แปดเก้าเก้าแปดเนี่ย
ก็อ่ะเราจะโชคแต่โชคลาภของทุกคนนะคะ นี่ แต่ว่ามีเขียนว่าสี่แปดเว้ย
เอาอ่ะดูที่ถ่ายดูที่ถ่ายสิล่ะ
เนี่ย มีเขียนสี่แปด
อือหือ
แต่ว่าเลขคือห้าแปดเก้านะคะ
อือหือเลขดัง
อ่ะ ขอให้ลูกสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ มีผัวพันคนนะคะ แล้วก็รวยๆนะคะ
ดูหน้าลุงช้างดิโอ้โหพันเลยเหรอ
ลุงช้างหนูอยากได้ผัวสักพันคนนะคะ มีผัวพันคนนะคะ ไม่ไม่กระทืบนะคะ เอาผัวรวยๆเราก็อยู่กันที่
ไว้เกิดการอุดมนะ
ค่ะรังสิตปทุมธานีคลองสาม
คลองสาม
นะคะ ก็ชแวบสมซ่ามาแล้ว
อ่าเห็นไหม
ข้างหลังเราเห็นไหม
เรามีใครเรามีใคร
สีเดียวกับสีปากปังคุงเลยอ่ะ โอ้ยผ้า
ตาไข่มา
ผ้านุ่งสวยมากเลยเขาเรียกว่าแบบหล่อพิมพ์ใช่ไหมอย่างเงี้ย
เขามาถวาย มีลูกศิษย์ลูกหาเขามาถวายเลยแค่แค่อ่าหลวงพ่อเจ้าวาดเขาแค่แบบว่าเออเนี่ยมีไอ้ไข่ไหมฉันก็อยากจะได้เหมือนกันแค่นั้นแหละมีคนมาถวายทันทีเลย
ผ้าแดงเหมือนปากปังคุงเลยอ่ะปังคุงต้องรวยแน่ๆงวดนี้
เออ เอาลองดูค่ะลองดูรอบๆ
อ่า
ไหว้ไหมคะรับชุดรับชุดไหว้ตาไข่ไหมคะ
นี่นะคะ ปังคุงก็ถวายกันเนาะใช่ไหมคะพี่เอ
ใช่ใช่
เพื่อที่เราได้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
เอาทูบ
นี่ของปังคุงนะคะ เดี๋ยววางไว้ก่อน สาธุสาธุ
นะคะก็กำลังจะขอ ตาไข่แห่งวัดเกิดการอุดม
ขอรางวัลที่หนึ่งด้วยขอผัวด้วย
ขอเยอะจัง
เอาเหรอ
เอ๊ะเขาจะขออะไรก่อนนะ
ขอผัวก่อน
<laughs> อ่าตาไข่เจ้าขา ขอให้ปังคุง
อิติอิติอุมาไข่เจดีจะมหาเถโรอันนี้อันนี้บางนิดนึงนะคะเดี๋ยวขอคุยกันนะ ลาภะลาภาภวันตุเมสาธุขอให้
ปอรำถวายด้วย รำถวายหนึ่งยก
แห้งรวยๆตกใจอะ
อุ้ยตกใจ
เอง
มึงทำให้พี่พี่เขาตกใจนะ
พี่ตกใจเหรอ ขอโทษค่ะไม่ได้ตั้งใจ ก็แปะที่ปากนะคะเพราะว่า
ได้
เราเป็นคนพูดนะ
ไม่ใช่ค่ะปากไม่แดงไม่มีแรงไป
เอานี้ปากสีทองนะ
เห็นไหมคะนี่แต่ขออ่า นี่สีเดียวก็ปากปังคุงเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวต่อไปเราจะมากรรมวิธีในแบบฉบับปังคุงใช่ไหมส้มซ่า
ใช่อันนี้ทำเอง
อันนี้เป็นไห่จากอะไรไห่จากของเพื่อนเลยใช่ไหม
ทำเองจากที่บ้าน
เอาละค่ะวันนี้เราไม่ต้องไปตะคงตะเคียนเลยทั้งนั้นนะคะ
แน่ แน่ แน
เรายาว่เลยด้วยการจับไหนะคะจับแล้วก็ กลับบ้านไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่
อ่าในนี้นะคะมีรูปปิงปองศูนย์ถึงแล้วนะคะ
ศูนย์ถึงเก้า
ศูนย์ถึงร้อยนะคะไม่ใช่
มันจะเยอะเกินไปไงเออ
อ้าวเหรอโอเค สามลูกเนาะ แห้งรวยๆเออนะคะ เราก็จะจับแล้วควานลงไปลึกๆอ่าลูกแรกค่ะศูนย์นะคะ อ่าลูกต่อไปเผื่อเบิ้ลเฮ้ยศูนย์ อ่าติดง่ามนิ้วมาเลยนะคะ เพื่อนอันนี้เลข อันนี้เลขอะไรครับเพื่อน
โหเดี๋ยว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  เหมือนจะเป็นเลขไทย
คือ
เก้าไทย
เก้าไทยนะคะอ่าเก้าไทยเก้าไทย เลขเก้ากับเลขหกเลขเดียวกันนะป้าคงบอกหลายรอบแล้ว
อ่ะ อืม
เลขสุดท้ายนะคะ อ่ะหก เอ้ย เก้าหกมีมีหมดนะคะที่ปังคุงบริจาคไปก็อนุโมทนาสาธุนะคะเฮงรวยๆนะคะพี่ขาสาธุนะคะเราก็ต้องเฮงๆรวยๆอ่ะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะเลือกเลขที่ชอบนะคะแล้วก็บอกแล้วว่าไม่ต้องซื้อเยอะถ้าซื้อเยอะใช้เงินผัวเท่านั้นนะคะคุณพี่จำหนูไว้ขอบ
มีมีทั้งอะไรอ่ะ รำวงย้อนยุคแล้วก็มีหนังหนึ่งโรงด้วย
อ๋ออนุโมทนาค่ะก็ขอให้เลขของปังคุงที่จับไข่ปิงปองเข้านะคะศูนย์เก้าหก
อ่าเชียร์ฮา เอฟ ซี เชียร์ฮา
<laughs> ขอบคุณค่ะ เซียมซีด้วยนะคะทุกคนก็ เราก็ต้องดูค่ะเผื่อโชคลาภเผื่อพี่ไข่ให้โชคให้ลาภเรานะคะ เอาแค่สองเลขก็พอ เลขแรกค่ะ อ่ะ เลขที่สองนะคะ
โน้นนะคะโต๊ะนู้นค่ะโต๊ะโน้นค่ะ
นี่ ดูสิคะว่าจะได้เลขอะไรเนาะ นี่สิ
ขอญาติโยมจงตั้งใจรับพร อภิวาทนาสีริสนิจจังวุธาปจาย
สรุปแล้วได้เลข อะไรนะเก้าอีกแล้ว ค่ะเราก็ไม่พลาดที่จะถูนะคะแม่ตะเคียนของเราแต่ว่าปังคงจะถูที่นี่นะ เออเผื่อมีโชคมีลาภอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าจะได้เลขอะไร สาธุปังคงเห็นเป็นเลขแปดนะ เออ เหมือนแปดเหมือนเก้าหรือเปล่าหรือแปดเจ็ดไม่แน่ใจอ่ะที่วัดเกิดการอุดมเนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีเนาะมีทั้งพี่ไข่มีพระราหูด้วยบางคุงว่ามาหมดเลยแถม ซี เอ็ม ซี เป็น automatic ข้างในก็ไปมาอีกเหมือนได้เลขเก้าเว้ย
เอ้า
เก้าอีกแล้ว กับส
บอกว่า
อืม
วันนี้วันอาทิตย์ไม่สูงก็ต่ำ
โอ้ยน่าจะเป็นเก้าเนาะ
ไม่เบิ้ลก็หามเอา
แต่แต่อย่าลืมเลขหกเลขเก้าเลขเดียวกัน
จ้ะใช่
นะคะก็ขอก็ อี พี นี้ได้ได้เพื่อนส้มนะแต่ว่าเพื่อนส้มมาทำเขาเรียกโรงทานด้วยใช่ไหม
ใช่ทำโรงทานก๋วยจั๊บไก่
เออ เออน่าจะหกร้อยกว่าชามได้นะคะปังคงมาถึงก็ตลาดวายแล้วค่ะแต่ได้กินอยู่อร่อยนะคะก็อนุโมทนาสาธุก็ขอให้ทุกคนทุกคนโชคดีนะคะประสบความสำเร็จอย่าลืมติดตามค่ะปากไม่แดงไม่มีแรงไป Facebook YouTube นะคะ Twitter ไอ จี ของเราตอนนี้โดนแฮกนะคะแล้วเปลี่ยน
เอ้า
เปลี่ยนใหม่แล้วเป็นปากไม่แดงห้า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 สี่ตัว P A K M A I D A N G ห้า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 นะคะส่วน TikTok ยังเป็น P A เอ่อปากไม่แดงห้าห้าห้าสามตัว P A K M A I D A E N G ห้าห้าห้าเหมือนเดิมนะคะก็ฝาก follow ติดตามกันด้วยก็ขอบคุณทุกคนมากขอให้ทุกคนโชคดีค่ะร่ำร่ำรวยรวยบ๊ะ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 
สา
สวัสดี